บัดนี้ จังว่า นาย ตอนนี้ พอกำจัดในสุริยนต์ปวันนี้ จังว่าฟังเด้อ ผ่าน เรื่องสังขารคน ให้คิดที่ ให้คิดที่ คน ว่า บ่มีวันดอกเตียงเอง เกิดมา ปางยุคเก่งเอง สิ่งเป็นแดง สังขารแล้วแต่บุญกุศลทน แล้วแต่บุญสมพร เพื่อนเคยทำไว้ คนในโลกากว้างสิ่งทั้งกว้างย่อมแปรเปลี่ยนกูหลังคน เกิดมา บอกว่าเดือนหลังคนตายแต่น้อยน้อยน้อยขึ้นสู่สวรรค์ เปรียบป่าไม้ คือ คุณ ออกกำจัด ในสุริยนต์ปานเนวนีนั้น โพธิจาก ขันไก่นี้ ไก่บ่อะไร สู โอ้อะไรรุ่งเจ้า ลูกเมียและ ลูกหลานทั้งบ้าน บ่ห่วง ตาย โอ้ยบ่ ตา เจ้าไปลงป่าออกไปลืมพ่อน้อยมาขาม ว่ากำจัด สู่เรียน ป่านี้เอ่ย มื้อนี้ อาเขตน้องจวนสิลับนคร ที่โรงเรียนข่าวสู่เมียง มาก็ยังเสียงกะสายเสียงกันหกมองนกขาวจาง ยืนเลยแม่ยืนเลย เอาคล้องใส่แขนลูกหลานผู้ละเส้น เส้นเดียวองค์ละเส้นแม่ คือคล้องปั๊บ แหวนอยู่มือกะถอดใส่ยังปั๊บ เนี่ยไปทั้งสามองค์เลยแม่ นั่นล่ะ ทั้งสามองค์สามรูปนะแม่เด้อ ผูกปัจจัยผูกไฟเว้าเอาเฒ่าเอ้ย ผู้เป็นเมียก็เว้าเอา คันหาข่อยผิดข่อยพลาด ก็อโหสิให้เด้อ ลูกเต้าให้ข่อยอายุมั่นขวัญยืนเด้อ บอกเอา เอาโยมเด้อ พอกำจัด มัดมีตอน บาดบาดคุณโปรดกันตา ในสุริยันตะวันเน้นมานี่นาน หันไปเดียว หันไปโล บ่ได้ บ่ลืมบ่คิดอ่านผู้บ้านลูกหลานเมียเจ้าได้ทาง
อาจารย์
แทบสิเป็นความบาป ได้ให้จมตกวันคืน ได้ยินเสียงคนเดิน ได้ยินเสียงเครื่องไม้มือนี้แค่ตามมามือนี้
มาเด้อ พ่อกำจัด นายสุริยัน พระวันนี้ได้ยินเสียงแล้วก็มาเด้อ
เสียงแซวแซว ขันก้อนเสียงเบา สีเครื่องไฟก้องสนั่น
กองนั้นเนี่ย พ่อใหญ่ตีกลองให้นำเนี่ย
หัวใจเหนือก็เป็นยากแค่ที่ขาดสำบับ จังว่าสาธุ
บ่ผูก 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 ได้หลวงพ่อ
สาธุ แม่นย้อนคุณโอกังจา สุริยันปะปันนี้ ผู้ที่ตายโจฝากปาก เขตป่าปันใด ขอจงไปถึงกโมเทวาเจ้า ให้ขอให้เทว เจ้าเทวาให้กิ่งลำ ให้เจ้านวิญญาณกวางคุณพวกจัดในสุริยันเจ้า ขันเขาดอก มา พอกำจัดในสุริยันโอ้ย เจ้าจัด จังว่าจะไป ซับซ้อน พ่อเอ้ย ใครมาลักเอา ญาติทุกคนบ่เคยลืม คุณให้ด่วนมาสัตว์ เจ้า ให้มาร้อง เจ้า มีทั้งมวลโลสัตว์ เสียงเครื่องฟ้อน ดังโยจนจน เปิ้นได้ปลุกแต่งใบผู้สาผ้าพันสบาย บังสกุล เพิ่นกะแต่ง แต่งใบ ทุกสิ่งอย่างก็มีหมด หัวใจแม่ บานเย็น หัวใจแม่นวลจันทร์ ขันล้อนโพดได้นั่งรอคอยเจ้า พี่น้องเฮากะมาพอ พี่น้องเฮากะมาพอ เอาน้ำความมาส่งสวย คนกำลังย่อยๆ มาเข้ากับความบุญ หันคุณพ่อตั้งแต่คุณอย่าได้เวียนทั้งไหนเกิดพ่อกำจัดในสุริยันเอิงพ่อเด้อ ให้ตั้งใจมาหา พันละยอ ลูกและพี่สาวผู้แต่งทานอยู่ทั้งปี แม่นว่าคน แม่นมามีคนเอิ้น อย่าไปพ้นน้องไป ให้คอยพูดคอยเก ฟังกันฟังน้ำแม่นเจ้าเจอแม่น้ำให้เจ้าห้อง นี้ได้มาดู ให้เจ้าพายเมื่อเมืองฟังเสียงพระแหล่อยู่ทั้งเกีย ตามผู้คนผู้เก่า ผู้คำผู้เกิดลำบาก เจ้า มายากแท้ๆ ให้มา ที่ใหญ่ล้น พอ มา ฮอดใสกะตามพร อย่ามัวนอนให้รีบเร่ง มีพาเป็นการความเก่ง เข้าเราไปป่า อยากกินตัวอยากเห็นน้ำ เมียและลูกเจ้า อยากเห็นตัว อยากเห็นน้ำ หามแรงมองตะปัน ไม่เคยกินน้ำความไหว เคยกินข้าวความ เคยกินปลากลาง เมียเจ้าและลูกตน แม่นเจ้า น้องอยู่ใสน้อง พันวันนี้บ่พ้น ให้มีบุญ ให้มีย้อนยัง มา อ่อน โซ บุญผู้ทรงได้ทรงให้มีผลทุกประการ พี่น้องหลายคน มารวมกันอยู่บ้าน เพื่อได้แต่งโนบุญ เทศน์จบแล้วมากินข้าวกินปลา งบุญมาเกิน จังหันคู่ ฟังเอาเด้อ เสียง
ตีฆ้องเลยพ่อใหญ่
ฟังดีๆ เด้อ นายสุริยันปวันนี้ พอกำจัดบาปวันนี้
ตีอีกพ่อใหญ่ ตีอีก ถ้าทำเสียงฆ้อง
มาบ่ฮอดบ้านฟังเสียงฆ้องเอาเด้อ ขอฆ้องดังอยู่ไส กองบุญตั้งอยู่หั้น สถานที่เพิ่นเตบุญ มื้อนี้ คุณแม่บรรเย็น แม่นวลจันทร์ แม่มาเล แม่ทองจันทร์ น้องสาว น้องสอน ลูกสาวลูกเขยเจ้า เพิ่นยินดี แล้วเป็นกองบุญอันยิ่งใหญ่ สาความกันได้สำนี น้อยสานากุลให้บุญโก เกิดความกันอีกแน่เด้อ บุญเอ่ย ให้สอน